พลตรีวิรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมหามงคลหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินรุ่นมหามงคลจักรพรรดิที่วัดไผ่พนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีพลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพันเอกบุญเสริมบุญบำรุงรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีจ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอภูสิงห์นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีโดยได้รับความเมตตาจากพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทั้งนี้เพื่อนำวัตถุมหามงคลหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินรุ่นมหามงคลจักรพรรดิไปแจกจ่ายให้แก่ทหารหาญตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาต่อไป พระครูโกศลศิกกิจเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์กล่าวว่าหลวงปู่สวงเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาต่อชนชาวอีสานตอนล่างอย่างสูงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปเกือบสองทศวรรษก็ยังไม่เสื่อมคลายด้วยความที่หลวงปู่สวงท่านสงบเงียบพูดน้อยรักความสันโดษจึงไม่ค่อยมีใครรู้ถึงความเป็นมาของหลวงปู่สวงแต่ชาวบ้านจะรู้จักท่านในรูปของนักบวชเชื้อสายกัมพูชาออกธุดงค์ตามเทือกเขาพนมดงรักข้ามไปมาระหว่างสองประเทศชาวบ้านเรียกขานท่านตามภาษากัมพูชาว่าลูกอ้อเบาะหรือลูกตาเบาะหมายถึงพระดาบสผู้รักษาศีลและมีเมตตาธรรมสูงแต่คนไทยเรียกท่านว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินหรือเทวดาเล่นดิน บุญทันทุศรีวันรายงาน นายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึงเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายวิรุณเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการนายวิชิตชินวงศ์วรคุณรองประธานกรรมการนางสุริคุณโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ ร่วมในพิธีมอบชุดของขวัญวันเด็กประกอบไปด้วยสมุดดินสอไม้บรรทัดและกล่องดินสอเป็นของขวัญให้กับนักเรียนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยมีผู้แทนโรงเรียนเป็นผู้รับมอบณ ลานสำนักงานมูลนิธิป่อเต็กตึงพระป่าชายกรุงเทพมหานครรวมทั้งยังจัดให้มีการส่งชุดของขวัญวันเด็กของมูลนิธิไปมอบให้กับเยาวชนในส่วนภูมิภาคผ่านหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศรวมจำนวนกว่า เก้าแสน ชุดคิดเป็นมูลค่ากว่า สิบห้าจุดแปด ล้านบาท โดยในวันพุธที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิป่อเต็กตึงได้มีกำหนดเข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อมอบของขวัญวันเด็กสำหรับนำไปแจกจ่ายแก่เด็กและเยาวชนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ทีมข่าวไทยนิวส์รายงาน นายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่าในวันเด็กแห่งชาติซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เปิดให้เด็กๆอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหรือมีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรรวมถึงผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าชมสวนสัตว์ฟรีโดยมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีของน้องๆหนูๆจากความสามารถร้องเล่นเต้นโชว์มีมินิคอนเสิร์ตแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนมทรงอย่างแบดจากศิลปินเปอร์เปอร์เพลนชมโชว์มาสคอตสัตว์ป่าแดนซิ่งสนุกกับซุ้มเกมและบูธถ่ายภาพพร้อมกับรับของขวัญอีกมากมายมีการไลฟ์สดกิจกรรมตลอดทั้งงานและร่วมบริจาคอุปถัมภ์สัตว์ป่าพร้อมร่วมสนุกด้วยการถ่ายทอดผ่านระบบออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นอกจากนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังขอเชิญน้องๆหนูๆไปสัมผัสความน่ารักแสนสนของลูกฮิปโปโปเตมัสแคระเพศเมียซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยแห่งเขาเขียวน้องหมูเด้งได้อย่างใกล้ชิดสัมผัสความน่ารักของช้างว่ายน้ำชื่อพลายเขาเขียวโชว์ทักษะว่ายน้ำด้วยลีลาที่น่าทึ่งทั้งดำผุดดำว่ายและเดินสองขาผ่านกระจกใสอย่างใกล้ชิดพลาดไม่ได้กับพาเหรดนกเพนกวินกว่า หกสิบ ตัวเดินอุ้ยอ้ายอวดโฉมน่ารักเยี่ยมชมครอบครัวฮิปโปโปเตมัสหมูหวานหมูตุ๋นและขุนแฝดสล็อตสองนิ้วอีกทั้งยังสามารถให้อาหารฝูงละมั่งลีเมอร์หางแหวนยีราฟแรดขาวและหนูยักษ์คาปิบาร่ากลุ่มสัตว์ฟันแทะตระกูลหนูขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแต่ที่พลาดไม่ได้กับกิจกรรมส่องสัตว์เวลากลางคืนเขาเขียวได้สู่ สนชัยคล้ายแก้วรายงาน นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและนายเมียนจันยาดาผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชาร่วมกันเป็นประธานเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งสองประเทศนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามอย่างเป็นทางการโดยมีการขยายเวลาจากเดิมกำหนดเปิดในเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาขยายไปอีกสองชั่วโมงเป็น เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทั้งนี้เพื่อรองรับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศต่อไป ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าสืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามซึ่งเป็นรอยต่อช่องตวมอำเภออันลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชาเนื่องจากการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจการค้าการสาธารณสุขและการท่องเที่ยวจึงให้ขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามเพิ่มขึ้นอีกสองชั่วโมงเพื่อเป็นประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศและเป็นความร่วมมือของทั้งสองประเทศรองรับการเติบโตด้านเศรษฐกิจการค้าและการสาธารณสุขรวมถึงการท่องเที่ยวที่สำคัญการขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามจะทำให้จังหวัดศรีสะเกษมีการขยายตัวทางการค้าร่วมกันนักท่องเที่ยวจะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมีความก้าวหน้าด้านการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยสามารถรองรับผู้ป่วยจากประเทศเพื่อนบ้านได้มากขึ้นขณะเดียวกันยังเป็นเส้นทางเชื่อมโยงการเข้ารักษาผู้ป่วยไปยังจังหวัดใกล้เคียงได้เป็นอย่างดี บุญทันทุศรีวันรายงาน